คนจนมีข่าวดี บัตรคนจนรอเฮ คลังประกาศ ปรับเพิ่มเงินบัตรคนจน 500 บาททุกคนถาวร สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือสสค.ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ก็ได้กล่าวนะคะว่ากระทรวงการคลังได้เลื่อนเปิดการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ออกไปเป็นช่วงปลายปี 2563 หรืออาจจะเป็นต้นปี 2564 เนื่องจากขณะนี้ทางกระทรวงการคลังได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ จากผลกระทบของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือสบส.ให้ดำเนินโครงการคนละครึ่ง ที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจปลุกกำลังซื้อ ด้วยการที่รัฐบาลช่วยออกค่าใช้จ่ายจำนวน 50% กลุ่มเป้าหมายก็มีจำนวน 10 ล้านคน ซึ่งก็ได้เปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งนายลวรณนะคะยังกล่าวอีกนะคะว่าการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้น จะพิจารณาเกณฑ์ในเรื่องรายได้ของครอบครัวเป็นหลัก เช่น หากพ่อรวยก็ถือว่าครอบครัวนี้รวยอยู่แล้วนะคะ ส่วนจะเพิ่มวงเงินให้หรือไม่นั้นนะคะ ก็จะต้องดูประกอบกับจำนวนผู้ที่เข้ามาลงทะเบียนนะคะ แล้วก็เข้าข่ายได้รับสิทธิ์ด้วยนะคะ เนื่องจากเงินที่ได้รับมาจากงบประมาณในแต่ละปีนั้นมีความชัดเจนอยู่แล้วนะคะ หากมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์น้อยลงนะคะ ก็อาจจะนำวงเงินที่เหลืออยู่ไปเพิ่มในสวัสดิการบางเรื่องได้นะคะ โดยจะมีการให้สวัสดิการเพิ่มเติมในส่วนของวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะคะ สินค้าเพื่อการศึกษาจากร้านธงฟ้าประชารัฐอีกคนละ 200 บาทต่อเดือน ก็จะเป็นได้รับอยู่ที่คนละ 400 ถึง 500 บาทต่อเดือนตามเกณฑ์รายได้นะคะ ทั้งนี้นะคะก็ได้มีการเตรียมขอเสนอตั้งงบประมาณจากงบกลางรายการสำรองจ่าย เพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นราว 570 ล้านบาทนะคะ จากงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2563 เพื่อใช้ในการดำเนินโครงการดังกล่าวนะคะ ทั้งนี้นะคะปีงบประมาณ 2564 ทางรัฐบาลสนับสนุนงบประมาณเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จัดสรรงบประมาณให้กองทุนประชารัฐจำนวน 49,500 ล้านบาทนะคะ ซึ่งมากกว่าปี 2563 อยู่ที่ 9,500 ล้านบาทนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ